ทำไมต้องติดป้ายว่าห้องนี้เต็มด้วยล่ะ หนุ่งหนิงยังไม่เต็มไม่ใช่หรอ เธอไม่รู้อะไรเลยนะแก้ว ถ้าไม่ติดแบบนี้ก็จะมีผีเข้ามาอยู่ในห้องของเราด้วยยังไงล่ะ เหลวไหลน่าจะมีผีเข้ามาได้ยังไง เธอแล้วก็เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ได้หรอ ของแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ยิ่งวันนี้นะ เป็นคืนวันผีดุ เขาว่ากันว่า ผีจะกล้าแกร่ง สามารถเข้านอกออกในมหาวิทยาลัย หรือเข้าในหอพักของใครก็ได้ ว่าแล้วหนุ่งหนิงก็ติดป้ายหน้าห้องนี้ว่า เต็มแล้ว ทั้งที่เหลือเตียงว่างอีก2เตียง เพราะห้องนี้อยู่ด้วยกัน4คน ว่าแต่ใครเหรอที่จะมาอยู่กับเราอีก2คนนั่นน่ะ เห็นว่าเป็นนักศึกษาแพทย์นะ คณะแพทย์2คน ฉันเองก็ยังไม่เคยเห็นหน้า ไม่รู้ว่าชื่ออะไร โหยดีจัง มีหมอมาอยู่กับเราตั้ง2คน ถ้าพวกเรา2คนเป็นอะไรแล้วก็ไม่ต้องกลัวตายเลย มีหมอช่วยชีวิต โอ๊ย ยายแก้ว เขาจะไปช่วยอะไรเราได้ เขาก็ยังเรียนไม่จบ เพิ่งจบม.6 แล้วก็มาเรียนต่อ จะไปช่วยชีวิตใครได้ล่ะ ก็เหมือนเราเรานี่แหละ แล้วเขาจะมาตอนไหนหรอ เห็นแม่บ้านบอกว่าจะมาดึกๆนะ ฉันก็รออยู่ จะได้รู้จักหน้าค่าตากันไว้ แก้วและหนุ่งหนิงพูดคุยกันด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้จนกระทั่งเป็นเวลา3 ทุ่ม จึงได้ยินเสียงเคาะประตู สงสัยจะมากันแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันไปเปิดเอง สวัสดีจ้า ฉันชื่อออน เป็นนักศึกษาแพทย์ที่จะมาอยู่ห้องนี้ แต่ว่าเห็นป้ายมันติดไว้ว่าห้องเต็มแล้ว ฉันมาผิดห้องหรือเปล่า ไม่ผิดหรอกจ้าไม่ผิดไม่ผิด ห้องนี้น่ะถูกแล้ว แต่ว่าหนุ่งหนิงนะสิ เขาแก้เคล็ด กลัวว่าผีจะมาเคาะห้องกลางดึก ก็เลยติดป้ายเอาไว้ว่าห้องเต็มแล้ว มา พวกเรากำลังรออยู่เลยล่ะ แล้วนี่อีกคนล่ะ ฉันไม่รู้จักเขาหรอกอีกคนน่ะ รู้แต่ว่าอยู่คณะแพทย์เหมือนกัน แต่เดี๋ยวก็คงมาแหละ พรุ่งนี้มีกิจกรรมขึ้นเขาแต่เช้านี่ สามสาวนั่งคุยกัน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มแล้ว รออยู่นานจนต่างคนต่างง่วง เที่ยงคืนจึงมีเสียงเคาะห้องดังขึ้น ไม่มีใครเปิดประตูสักคน เพราะว่าหลับกันหมดแล้ว หญิงสาวคนนั้นจึงยืนอยู่หน้าห้องจนเช้า จนกระทั่ง นุงนิงเป็นคนมาเปิดประตู นี่พวกเธออยู่ที่ห้องนี้ตลอดเวลาเหรอ ฉันเคาะห้องจนมือจะหงิก ไม่มีใครมาเปิดประตูให้ฉันสักคนน่ะ พวกเราขอโทษ พวกเราอ่ะหลับเพลินไปหน่อย เธอหรือเปล่าที่เป็นนักศึกษาแพทย์น่ะ ใช่ ฉันเอง ฉันได้รับจดหมายว่าต้องมาอยู่ห้อง 422 ฉันชื่อเนม เป็นนักศึกษาแพทย์ เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน ว่าแต่ทำไมเนื้อตัวเธอเปื้อนเลือดแบบนั้นล่ะ มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะ ฉันขับรถชน แล้วฉันก็หนีมาที่นี่เลย ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วอะ ฮะ อะไรนะ เธอขับรถชนอย่างนั้นเหรอ ตายแล้ว ยังไม่ตาย ฉันยังไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นหรือตาย เป็นอะไรมากหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ฉันขับรถชนแล้วฉันก็หนีมาที่นี่เลย หมายความว่าเธอขับรถชนคนแล้วก็หนีเหรอ ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ ทำแบบนี้ได้ยังไงมันผิดกฎหมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ฉันกลัว อย่าพูดมากอยู่เลยให้ฉันเข้าไปหลบข้างในก่อน เนมเข้ามาในห้อง ท่าทางของเธอยังดูหวาดกลัว สามสาวมองรูมเมทยังไม่ไว้ใจ เธอ ฉันว่าเนมดูแปลกๆนะ นั่นสิ หรือว่าจะช็อกที่ขับรถชนคนจนเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ คู่กรณีเขาเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อ่ะ ขับรถชนแล้วหนีมาแบบนี้ฉันไม่ชอบใจเลย นั่นน่ะสิ ขับรถหนีแบบนี้ไม่สมกับเป็นหมอเลย อุตส่าห์หวังว่าจะฝากผีฝากไข้ เขาคงตกใจมากแหละ เดี๋ยวถ้ามีคนตายก็คงเป็นข่าว สามสาวคุยกันและแอบมอง พวกเธอเห็นเนมไม่หลับไม่นอน เอาแต่นั่งนิ่งๆ แล้วลุกออกไป ข้างล่างหอพัก มีคนหลายกลุ่มจับกลุ่มคุยกันอยู่ พวกเธอไม่รู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นกำลังคุยอะไรกัน จึงขยับไปใกล้ๆ เธอ มีคนตายตรงทางเข้าใกล้ๆมหาวิทยาลัยเราอะ ใครเหรอเธอ เป็นนักศึกษาสาวสองคน ขี่มอเตอร์ไซค์มา เห็นว่าอยู่คณะเทคโนโลยีนะเธอ เห็นว่ากำลังจะย้ายเข้ามาที่หอพักของเราอะ รถอะไร เลขทะเบียนอะไรหรอ รถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีแดง ตำรวจกำลังตามหาอยู่ว่ะ อุ๊ย น่ากลัวจังเลยเธอ มีคนตายด้วยอ่ะ หนุ่งหนิง เธอว่าจะใช่รถของเนมไหม ไม่รู้สิ ฉันก็ไม่ได้ถามด้วยว่ารถของเนมสีอะไรยี่ห้ออะไร แล้วนี่เนมหายไปไหนแล้ววะ หรือว่าเขาจะหนีแล้ววะเธอ เราบอกตำรวจกันดีไหม สองสาวลังเล ระหว่างนั้นได้ยินเสียงรถไซเรนและรถตำรวจวิ่งวุ่นกันไปหมด เธอไม่ใช่แค่สองสาวที่ตายนะเธอ เมื่อกี้ฉันไปฟังข่าวใหม่ล่าสุดมาแล้วอะ พี่หอตามไปดูที่โรงพยาบาลเขาโทรมาบอกฉัน บอกว่ามีพลเมืองดีที่ลงมาช่วยก็โดนรถชนตายไปด้วยอะเธอ ฮะ แบบนี้ก็ตาย3ศพเลยอะสิ ไม่ใช่สามไม่ใช่สาม คนขับรถก็ตาย รถถลายลงคลองตายไปเลยอะ หุย น่ากลัวจังเลยอะแก้ว ตาย3ศพอุ้ยรวมคนขับรถก็เป็น4ศพ ถ้าอย่างนั้นคงไม่ใช่เนมแล้วล่ะ ยังไงก็ค่อยยังชั่วหน่อย ไม่ใช่เนมหรอก เพราะว่าเนมไม่ได้ตาย น่าสงสารพลเมืองดีจังเลยนะแก อุตส่าห์ลงมาช่วยเขา และยังโดนรถชนตายไปด้วยอ่ะ นั่นน่ะสิ ลงไปช่วยคนอื่นเขาแท้ๆเลยอ่ะ โหยแบบนี้ถ้าฉันเจอฉันไม่รู้จะกล้าลงไปช่วยหรือเปล่า แล้วนี่ออนหายไปไหนอีกคนแล้ววะ นั่นไง ออนอยู่นั่นน่ะ ไปดูกันเถอะ นุงนิงวิ่งไปดูออน เห็นออนกำลังร้องไห้อยู่ ออนเป็นอะไร ร้องไห้ทำไมหรอ ออนเอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมบอกว่าเธอร้องไห้ทำไม พอดีกับที่พี่หอกลับมาทุกคนจึงมุ่งให้ความสนใจไปที่พี่หอคนนั้นที่เพิ่งจะไปที่โรงพยาบาลเพื่อดูว่ามีใครตายบ้างกันแน่ พี่แจ๋วพี่แจ๋วใครบ้างหรอที่ตายไปอ่ะน่ากลัวจังเลยคร่าวๆก็4ศพแล้วไหมพี่ ใช่เป็นนักศึกษาแพทย์ชื่อออนกำลังเข้าไปอยู่ที่ห้อง429ระหว่างที่เขากำลังจะย้ายมาอยู่เขาลงไปช่วยนักศึกษา2คนคณะเทคโนโลยีที่โดนรถชนนะ และตัวเขาก็โชคร้ายโดนรถจากที่ไหนก็ไม่รู้พุ่งมาชน ตาย3ศพ ทำไมชื่อออน เหมือนรูเมทเราเลยล่ะเธอ แล้วสองสาวอยู่คณะเทคโนโลยีเหมือนเราเลยอะ หุยบังเอิญเนาะ นั่นสิฟังต่อฟังต่อ เด็กสองคนที่อยู่คณะเทคโนโลยี ชื่อแก้วแล้วก็หนุ่งหนิง ใครรู้จักสองสาวนั่นบ้าง มีใครติดต่อพ่อแม่เขาได้ไหม ตำรวจเขาค้นดูศพแล้วไม่เจอเบอร์โทรศัพท์ไม่เจออะไรเลย แก้ว หนุ่งหนิงเหรอ สองสาวหันมามองหน้ากัน ตกใจจนแทบสุด พวกเธอจำได้แล้ว เธอสองคนชวนกันขี่มอเตอร์ไซค์เตรียมย้ายเข้ามาอยู่ที่มหาวิทยาลัย แล้วก็โดนรถเก๋งสีแดงชนเข้า มีคนมาช่วย แล้วภาพก็ตัดไป พวกเธอจำอะไรไม่ได้อีกเลย แล้วคนชนล่ะคะพี่แจ๋ว ชื่อเนม เป็นนักศึกษาคณะแพทย์ รถตกลงไปในคลอง เพิ่งงมเจอสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่ล่ะ สี่สาวตกใจ เมื่อเดินมาเจอกันโดยบังเอิญ ฉันตายแล้ว ฉันก็ตายแล้ว ฉันก็ตายแล้วอะ โอ้ฉันก็ตายแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสั้นสนุกสนุกหวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องสั้นแบบนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ